ตอนนี้ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับใครจะตอบผมได้ไอ้หอยขมนี่มันคืออะไรอ่ะ
หอยขมคืออะไรถาม
หอยขมคืออะไรใครรู้บ้างเนี่ยหอยขมคืออะไร
เจ้าตัวเลยถามเจ้าตัว Dew ครับ
ถาม Dew หรือถามใคร
หอยขมคืออะไรนะใครนะ ใครรู้ครับ
หอยขมนี่คือสิงโตเหรอ
สิงโตสิงโต
สิงโตครับพี่เป้อยากรู้มากไอ้หอยขมมันคืออะไรครับ
หอยขมคืออะไรครับ
รักนะหอยขมใช่ไหมครับ
ฮะ
มาจากรักนะจุ๊บจุ๊บ
เหนื่อยนะเหนื่อยนะ ภาษาสมัยนี้ เดี๋ยวนี้ต่อไปเวลาเราเจอใครอุ๊ยน้องแกนรักนะหอยขม อุ๊ยอุ๊ยน้ำตาลหอยขมนะ เฮ้ยมันดูแปลกๆเปล่า
อันนี้สาววัยรุ่นเลยวะพี่
เฮ้ยมันดูแปลกๆไงเพื่อนนะแต่ความหมายคือจุ๊บจุ๊บ
ขอหอยขมทีนึงอย่างเงี้ย
โอเค ได้ละอะไรนะ
ขอหอยขมทีนึงอย่างเงี้ย
คุณนี่ไม่เท่าไหร่เลยนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวสิงโตยังไม่ได้ร้องเลยนะแต่วันนี้จะร้องไหมครับ
ร้องครับร้องแน่นอน
มาแล้วครับพี่ ไหนๆก็มาแล้ว
ร้องเพลงนะ ร้องสิงโตร้องเดี๋ยวแป๊บนึงแต่ตอนนี้เราคุยกับทุกๆคนก่อนดีกว่าเมื่อกี้โสที่ขึ้นมาร้องคนแรก
ครับผม ใช่
ชื่อเพลงว่าอะไรครับโสขออนุญาตแนะนำโสอย่างเป็นรายการในวันนี้เต็มที่ เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรครับโสครับ
คนถูกทิ้งไม่จริงใจครับผม
พูดถึงเรื่องของคนถูกทิ้งไม่จริงใจนิดนึงที่มาที่ไปของเพลงเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็เหมือนกับว่าแบบคนที่ ฟังฉันหน่อยได้ไหมเนี่ยพวกหล่อนนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้เจอแน่ฟุกอะใจเย็นๆนะฮะ ตอนนี้ซีนพี่โสซีนพี่โสขอหน่อยเถอะ
สุดยอดครับ
ชอบ แต่พี่เป้ชอบภาษาโสนะฟังฉันหน่อยนะยัยหล่อนนะฟังฉันหน่อยหล่อน ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้ โอเคเอาฟังพี่โสนิดนึงทุกคนครับแป๊บหนึ่งฟังพี่โสหนึ่งขอที่มาที่ไปของเพลงเขานิดนึง
ครับก็เหมือนกับว่าคนไปเจอผู้หญิงที่ถูกทิ้งมา
ครับ
แล้วก็แบบเราก็ไปปลอบเขาพอถึงเวลาเขาดีขึ้นแล้วเขาก็กลับไปหาคนเดิมหรือไปหาคนใหม่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือมาจากชีวิตจริงไหม
ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริงครับ
โอ้
เคยผ่านมาแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ
น่าสงสารน่าสงสาร
อันนี้คือเคยผ่านมาแล้ว
เคยผ่านมา
ร้องยากไหมร้องยากไหมในห้องอัด็
ก ถือว่ายากพอสมควรครับก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันครับเตรียมตัวเยอะเหมือนกัน
อยากจะบอกเลขดาวน์โหลดไหมจำได้ไหมของตัวเอง
โอ้จำไม่ได้ งานเข้าซะแล้วไปขายของ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เวลาเป็นศิลปิน คุณต้องจำเพลงดาวตัวเลขดาวน์โหลดของคุณได้นะ ไม่เป็นไรเอาไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็ได้เอาฝากอะไรกับเพลงนี้อีกทีนึง
ก็ฝากแล้วกันนะฮะคนถูกทิ้งไม่จริงใจของโซนะครับผมนะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องโสคร
ขอบคุณคัรับ
บ
คนต่อมาเลยครับพี่เป้ครับ
จากโสเมื่อกี้เป็นใคร
คนที่สองคือใครเอ่ยน้ำตาลนะครับน้ำตาลออกมาเลย
น้ำตาลเอาปรบมือต้อนรับน้ำตาลหน่ อะไรฮะน้อง
ทักทายค่ะ
เป็นปางห้ามญาติเหรอฮะหรือยังไง
เป็นภาษาทักทาย
อ๋อทักทายนะฮะเพลงที่ร้องชื่อเพลงอะไรนะครับ
ภาษาใจค่ะ
ภาษาใจนะครับ
อ๋อ เวลาภาษาใจบอกรักบอกยังไงครับเป็นภาษาใจ
ค่ะ
เวลาบอกรักภาษาใจนี่บอกยังไงฮะ
พูดยากค่ะ มันอยู่ในใจอะค่ะ มันต้องแบบว่า
มองตาก็รู้อะไรอย่างนี้ นิ่งเลยนิ่งเลยเจอมุกผมนิ่งเลยพี่เป้ไม่ช่วยกันเลยหัน
ค่ะ
โอ้ย
ไปแล้ว
ผมกำลังอึ้งอยู่เหมือนกันว่าจะไปยังไงต่อดีเอาพูดถึงเพลงดีกว่าภาษาใจสื่ออะไรยังไงบ้าง
ก็เป็นการบอกรักนะคะ แต่ว่าใช้ภาษาใจเป็นการบอกรักค่ะ จะไม่พูดตรงๆอะค่ะ เราจะออกทาง
เนี่ย
อาการต่างๆนานา
อย่างเช่นเนี่ยถึงอยากรู้ว่าอันยังไงเป็นภาษาใจยังไงอยากรู้
อย่างเช่น ค่ะก็แบบว่า
อย่างเช่นสมมติ พี่แป้เป็นตัวอย่างก็ได้อยากส่งภาษาใจให้
ค่ะ
พี่เป้ครับ
พี่แป้ ส่งมา
ยากมากเลย
ขอบคุณมาก
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ขอบคุณมากอย่างเช่นยังไงเวลาเราส่งภาษาใจอ่ะ เดี๋ยวนี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟังน้ำตาลก่อน ยังไงบอกพูดถึงเพลงแล้วกันเพลงของเราก็คือเป็นเรื่องของภาษาใจส่งไปให้
ใช่
สื่อสารกับคนฟัง อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคนะครับ จำตัวเลขดาวน์โหลดได้ไหม
นี่คือกรีดใครคะ กรีด
เขาก็ไปของเขาแหละฟุกหันหลังไปก่อนได้ไหมฟุก
ไม่หยุดครับ ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกครับแม่
ไม่ได้ไปไหนเลยฟุกบอกแฟนคลับเงียบหน่อยได้ไหม บอกเลยดิ เอาสรุปเลยน้ำตาลพูดถึงเพลงตัวเองแล้วกันฝากอะไรกับเพลงของตัวเองแล้วกัน
ค่ะ ก็ขอฝากเพลงภาษาใจด้วยนะคะ ว่าเพลงภาษาใจเป็นเพลงที่ฟังง่ายๆค่ะร้องตามง่ายๆนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ
อ๋อ น่ารักมากน่ารักมากขอบคุณมากครับน้ำตาลครับพวกเราครับ ถัดจากน้ำตาลเมื่อกี้เป็นใคร
คนที่สามนะครับ
สูงมาก
น้องนัทนะครับ
นัดค่ะ
เจไดถึงบอกไม่อยากอยู่ข้างเลยทีเดียว
ผมขอยืนแถวนี้ได้ไหมครับพี่
แต่เมื่อกี้เขาเต้นสวยนะ ผมใช่ไหมผมชอบท่าเต้นจบของเขาจังเลยอะไร